I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts.
สวัสดีครับผมนะครับมื้อนี้นะครับสิพามาเบิ่งนะครับการเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับฉบับอ่าครอบครัวนะครับเลี้ยงไว้ถ้ากินเองแล้วกันถ้าเกิดเหลือกินก็ไว้ถ้าขายนะครับแบบเป็นการเลี้ยงเล็กๆนะครับภายในครัวเรือนนะครับอ่ารายละเอียดเป็นจั่งใดนะครับแล้วก็เพิ่นเลี้ยงจั่งใดแหน่นะครับอ่าจะมาเว้าสู่ฟังแล้วก็พาไปเบิ่งนะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเลยครับสาธุสาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย
ตอนนี้เราก็อยู่กับแม่เพ็ญนะครับ เจ้าของอ่าการการของจิ้งหรีดนะครับ ในมื้อนี้นะครับสวัสดีครับแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ อ่าอยากจะสอบถามว่าตอนเนี้ยครับแม่ตั้งแต่เริ่มแรกเลยอะแม่แม่เอาจิ้งหรีดมาแต่ไสครับในการ
ตอนเริ่มแรกแม่ก็ไปสั่งซื้อเพิ่นมาล่ะค่ะ เบิดเทิงคอก
อืม
เบิดเทิงคอก เบิดเทิงแผงเทิงหยังเทิงไข่มันมาเพราะว่าเราบ่คันมีเนาะ เราบ่คันมีก็ไปเห็นของเพิ่นไปเบิ่งของเพิ่นก็เอ้าก็คือจั่งเป็นตาเลี้ยงอยู่เราสิบ่เฮ็ดได้อยู่บ่แต่ว่าแม่หั้นมันเฮ็ดคอกบ่เป็นเนาะคอกก็เฮ็ดบ่เป็นก็เลยสั่งซื้อเพิ่นเบิดซุอย่างไหมค่ะ
อืม ครับผม
ซื้อเพิ่นเบิดซุอย่างก็มีคอกคือคือคือพร้อมเลี้ยงแหมเพิ่นยกมาให้เราพร้อมเลี้ยง เพิ่นก็มาสอนวิธีการเลี้ยง หาเลี้ยงจั่งซี้จั่งซี้
อืม
การเราอั่นเราซื้อเพิ่นเบิดซุอย่างก็ได้ลงทุนหลายอยู่ที่แรก
อืมห้าคอกนี่ลงทุนหลายปานใดครับแม่
ห้าคอกนี่เพิ่นนั่นเพิ่นคิดนำเราอั่นคอกละสองพันห้าแหมค่ะ
คอกละสองพันห้ายี่สิบห้าห้าเป็น
ค่ะ หมื่นสองพันห้าร้อย
อ๋อหมื่นหมื่นสองพันห้าร้อยครับครับอืมบัดทีเนี้ยเพิ่นให้อิหยังเราแหน่ครับหมื่นสองพันห้าร้อยนี่
ค่ะ หมื่นสองพันห้าร้อยเพิ่นก็ให้เราเป็นชุดมาจั่งซี้ล่ะค่ะคือในคอกนี่เพิ่นก็มีคอกมาให้ก็มีแผงไข่มาให้
อืม อืม
ก็มีถาดใส่น้ำ
เดี๋ยว ขอเบิ่งนะครับ
ค่ะก็มีถาดใส่น้ำก็มีอั่นจิ้งหรีดมาให้อันนี้มันบ่ค่อยเห็นหลายดอก
อ๋อนี่เป็นนี่เพิ่งเพิ่งเบาะนะครับ
ช่วงนี้ค่ะเพราะว่าเพิ่นเพิ่งแตกแล้วก็มันอากาศเย็นมันสิบ่ค่อยขึ้น
อ๋อ
เพิ่นสิหลบอยู่ในข้างล่าง
เพิ่นเพิ่นสิเอามาให้ทุกรอบแม่นบ่ครับเราเราได้ซื้อใหม่บ่ครับ
เราก็ซื้อเพิ่นแค่รอบเดียว รอบรอบหลังมามันพอมันโตใหญ่มันโตใหญ่ส่ำรุ่นนี้ มันโตใหญ่ขึ้นมาส่ำรุ่นนี้เราก็เพาะไข่เอง
อ๋อ เราเพาะไข่เองได้เลยแม่นบ่ครับโดย
ค่ะเราก็เพาะไข่เอง
บ่ได้ผูกขาดกับเขาเจ้าเนาะคือเรา
บ่
มันไข่ของมันเอง เราก็
มันไข่ของมันเองนอกจากว่ามันดนเราอยากเราอยากถ่ายรุ่นจั่งซี้เพิ่นว่าหั้นดนหลายมันเป็นเลือดชิดจั่งซี้แหม
มันก็บ่ของมันเองเลยแม่นบ่ครับ
เราก็เปลี่ยนรุ่นเราก็ค่อยไปสั่ง
อ๋อ
อั่น ไข่ทางทางนอกเข้ามา สิมาสั่งมาผสมกับของเราก็ได้รึสิยกออกเบิดเลยก็ได้
อืม อืม ครับ โอ้ อันนี้พอขายแล้วตั่วหนิแม่
อันนี้ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว
อืม
ประมาณบ่ถึงอาทิตย์ดอก
อ๋อแม่ขายโลจักบาท
นี่ แม่ก็ขาย ไอ้ขีดละยี่สิบบาทค่ะ
ขีดละยี่สิบบาท อ่า โลละสองร้อยแม่นบ่แม่
ถ้าเพิ่นเอาเป็นโลก็บ่ถึงสองร้อยถ้าเพิ่นเอาเป็นจ้ะถ้าซื้อเป็นโลก็สิประมาณร้อยห้าสิบถึงร้อยเจ็ดสิบบาท
อ๋อคันคันคันซื้อเป็นโลจักบาทครับ อืม ร้อยห้าสิบถึงร้อยเจ็ดสิบบาท
จ้ะ
อ่า ตั้งแต่ลงทุนมานี่หมื่นสองพันห้าร้อยนี่ คืนทุนไปแม่
ก็ได้คืนแล้วเดะค่ะ เพราะว่า
แม่เลี้ยงจักเดือนได้ ได้คืนนี่
ไอ้ แต่ว่ามันมันก็บ่ได้คืนมันก็บ่ได้คืนเที่ยเดียวเนาะค่ะ เพราะว่า
อ๋อ
สั่ว อ่า เราสิขายแต่ละรุ่นแต่ละรุ่น แต่ว่าเราเลี้ยงมาอั่นเราก็ค่อยเก็บสะสมไป เราก็เลี้ยง ที่แรกเราก็ว่าเลี้ยงไว้ท่ากินเนาะ เหลือกินเราก็ขาย
ครับครับ
แต่ว่าก็ก็คงเลี้ยงมานี่ตั้งแต่เดือนเริ่มเริ่มเลี้ยงแต่เดือนมิถุนาก็สิได้ทุนแล้วล่ะ
อืม ตั้งแต่มิถุนา
ค่ะ
กลางปีหกสามเนาะครับอืม
ค่ะ เพราะว่า อั่น คอกหนึ่งคอกหนึ่งสิ อั่น อันน่ะเราเริ่มเลี้ยงใหม่เราบ่ทันมีพ่อค้ามารับให้เราก็ไปขายเอง
อืม
ไปขายเอง อั่น สามขีดห้าสิบบาทจั่งซี้แหม
อ๋อ ครับครับ
ลูกค้าเราไปขายตลาดนำบ้านเราก็ตกคอกหนึ่งคอกหนึ่งมันบางคอกมันก็ได้ยี่สิบโล
อืม
บ่ขาดบ่ขาดสิบห้าโล
อืม
เราก็ได้คอกละสองพันถึงสองพันห้า
อืม
สองคอกเราก็ได้ห้าพันจั่งซี้แหม
คอกนี้คือทรงหลายแท้แม่นี่
หลายอยู่ อันนี้เพิ่งสิแตกได้สิบ
อ๋อ ได้จักมื้อแล้วครับเนี่ยอายุสิบวัน
สิบมื้อประมาณสิบวัน
อืม อายุสิบมื้อ เขาสิไปอยู่นำอั่นเปลือกไอ้ อั่น
เขาสิอยู่นำอั่นรังไข่นี่ล่ะ
รังไข่นี่เนาะครับเนาะ
ช่วงนี้มันหนาวมันจะบ่ค่อยขึ้นหลาย
อืม อ๋อ อันที่กึมซึมอยู่นี่คือ
อันนี้ก็ก็เป็นอั่น
เขากินน้ำบ่ครับรึกินหยัง
ค่ะเป็นเราใส่น้ำให้กิน
หม้องไข่เขาบ่ครับนี่รึจั่งใด
บ่ค่ะ อั่น ไข่นี่เราคือคือเขาบ่ออกแล้วได้ประมาณสองมื้อเราก็ยกออก
อั่น สมมุติว่า อั่น เรา เราสิให้เขาวางไข่นี่ เราเอาหยังให้เขาวางครับ
ก็เอา อั่น ดินปลูกหญ้าปลูกปลูกต้นไม้เรานี่ล่ะค่ะ
อ๋อดินปลูกต้นไม้เอาเข้าไปเลย
นี่อันนี้ก็เป็นดินปลูกต้นไม้ล่ะนี่
อ๋อ
แต่ว่าเราเราเราเอาน้ำมาฉีด
ดินปลูกต้นไม้ให้มันชุ่มชุ่มแม่นบ่ครับ
ค่ะ
เขาเขาก็สิไข่ของเขาเอง
เรา ระบบฉีดให้มัน อั่น
อ๋อ ครับครับ โอ๊ย ตาสะออนแม่
คอกนี้คอกนี้ถ้าสมบูรณ์แบบถ้าถ้าบ่ตายช่วงหนาวช่วงหยังนี่ก็บ่ขาดยี่สิบโลค่ะ
อื
ค่ะถ้าตอนเขาใหญ่
ม ตอนนี้แม่นบ่ครับ กะ กะไว้ว่าประมาณยี่สิบโล
กะไว้บ่บ่ขาดยี่สิบโลค่ะ
อ๋อบ่ขาดยี่สิบโลอืม
ค่ะ ชุดนี้ชุดนี้พร้อมกันก็เฮ็ดสามเฮ็ดสามลูกเฮ็ดสามมัน
อ๋อ สองสองสองคอกนี้พร้อมกันกับชุดว่างหั้นแม่นบ่ครับ
ค่ะสามคอกนี่รุ่นเดียวกัน
อืม
รุ่นเดียวกันแต่เขาสมบูรณ์แบบเราก็ได้บ่ขาดหกเจ็ดพันน่ะบ่ขาดดอก
คอกละบ่แม่
สามคอกนี่
อ๋อ สามคอกเฉลี่ยกันประมาณหก
ค่ะ
หกถึงเจ็ดพันบาท
ค่ะ
อืม
ประมาณหกถึงเจ็ดพันบาทเพราะว่าเราขายเองนะถ้าเราส่งเขาก็กิโลละร้อย
เอ่อ ใช้เวลาในการไข่เนี่ยจัก จักมื้อครับถึงจะเก็บไข่มันได้นะ
เริ่มจากเราอั่นห้องไข่เนาะเราห้องไข่เอาออกมานี่
ตรงพู้นปิดบ่ครับ
บ่คันปิดก็ได้
โอ้ ตัวนี้มันตัวใหญ่มันเต้นเป็น
ค่ะมันพอแล้วเริ่มจากเราเริ่มห้องไข่ขึ้นมาเราก็มาเราก็มาเทใส่ถุงไว้นี่มามาเพาะไว้นี่ก็ใช้เวลาเพาะอยู่ประมาณเจ็ดเจ็ดถึงสิบมื้อเขาก็ออกออกเริ่มออกเป็นโต
ครับ เจ็ดถึงสิบมื้อไข่บ่ครับ หรือว่า หรือว่าเขาไข่เรื่อยเรื่อย อันที่ ที่ตอน
จากจากตอนนี้เขาอั่นจากตอนนี้เขาบ่เขาเราสิฮ้องเอาไข่ตอนนี้เนาะเราฮ้องเอาใส่อันนั้นมาฮ้องเอาแล้วเราเราเอาไข่ยกออกมานี่เรามาเทใส่ถุงไปเพาะไว้นี่ใช้เวลาฟักไข่อยู่เจ็ดถึงสิบวัน
ตอนวางไข่ไหมครับ อ๋อ
ค่ะ
ห่อ ห่อ ห่อถุงผ้าไว้แม่นบ่ครับให้มันชุ่มชุ่มแม่นบ่ครับ
ค่ะห่อถุงผ้า ค่ะ
อืม
หลังหลังจากเขา
เจ็ดถึงสิบวันเนาะครับ
หลังจากเขาฟักตัวออกมาแบบนี้แล้วนี่เราก็สิใช้เวลาเลี้ยงอยู่ถ้าถ้าหน้าร้อนน่ะก็บ่นานประมาณสามสิบห้าถึงสี่สิบวันก็พร้อมจับขาย
อ๋อ เดือน ประมาณเดือนครึ่งบ่แม่ประมาณส่ำ
ค่ะ แต่ช่วงนี้มันหนาวก็สิห้าสิบถึงหกสิบวัน
โอ้อากาศนี่มีเป็นปัจจัยเฮ็ดให้เขาโต
จ้า
โตยากนำแม่นบ่ครับ อืม
เขาสิมักไอ้ร้อนแหน่จั่งซี้แหม
อืม
เขาสิมักอากาศร้อนแหน่เขาเขาบ่ค่ะเขาบ่มักอั่นเขาบ่มักอั่นหนาวบ่มักอากาศเย็น
มักอากาศอบอ้าวจั่งซี้เนาะ ครับผม ก็ประมาณเดือนครึ่งเนาะครับ ได้จับขาย
ค่ะ
ก็สามคอกต่อเจ็ดพันบาท
ค่ะประมาณนั้น
ก็เฉลี่ยนะครับสามคอก อันนี้เรามีห้าคอก
ค่ะ
ก็ประมาณเก้า แปดเก้าพันได้อยู่เดะเนาะ แม่นบ่ แม่นบ่
จ้า
ต่อ ต่อเดือนครึ่งนะครับ
ค่ะ
อืม ก็หกเดือนนะครับ ก็เดือนครึ่งก็ประมาณเก้าพัน หกเดือนเราก็หาร ก็จักสามรอบ เก้าสาม โอ้ ได้ทุนคืนแล้วล่ะผมว่าได้กำไรแล้วล่ะ
จั่งว่าแม่ก็ว่าสิได้แล้วล่ะ
ครับ หมื่นสองนี่รวมทั้งคอกนำทุกอย่างเนาะครับแม่นบ่ รึคอกเราสั่งเฮ็ดเอาต่างหาก
มา มานำกันที่แรกสั่งเพิ่นมานำกันบาดนี้ทีนี้เราก็ได้ซื้อได้ซื้อเพิ่มเรื่อยเรื่อยก็คือแผงไข่แผงไข่นี่ถ้ามันเราเลี้ยงหลายรุ่นไปมันก็สิขาดสิหยังจั่งซี้นะ
อืมครับ
เราก็สิซื้อมาสำรองไว้ สำรองไว้ซื้อเพิ่นมาก็แผงละบาท
อืม เพราะว่าเขาสิกัด
แผงละบาทถึงสองบาท
เขาสิกัดมันสอยแบบแบบนี้นะครับเนาะแผงไข่
ค่ะ ค่ะมันสิสวยจั่งซี้ล่ะเราก็สิได้เปลี่ยนออกเอารุ่นเอาอันใหม่ใส่
อืม อ๋อ
มันก็เลี้ยงได้หลายรุ่นอยู่ดอก
อืม
สี่ห้ารุ่นพู้นล่ะถ้ามัน
ประมาณสี่ถึงห้ารุ่นจั่งได้เปลี่ยนเที่ยหนึ่งนะครับ
จ้ะ ถ้าได้เปลี่ยนเที่ยหนึ่ง
แต่ว่าคอกนี่ลงทุนเที่ยเดียว
ถ้าเราเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนชุดหนึ่งก็คันถ้าเราซื้อได้แผงละบาทคือเราซื้อได้ถูกกว่านั้นก็ดี ถ้าแผงละบาทนี่คอกหนึ่งเราก็ใช้อยู่ประมาณสามสามร้อยแผงต่อคอกถ้าเราถ่ายเราจ้ะ
อืม สามร้อยแผงต่อคอกนะครับ
ถ้าเราได้อั่นคอกหนึ่งเราเราลงทุนคอกหนึ่งสมมุติว่าเราถ่ายแผงไข่ออกสามร้อยเนาะก็หัวอาหารหัวอาหารประมาณศอกครึ่งสอบถึงศอกครึ่งต่อคอก
ครับ
กระสอบกระสอบละสี่ร้อยหกสิบ
อืม
ถึงสี่ร้อยแปดสิบ
ครับ ๆ
เราก็บวกเข้าไปต้นทุนก็สิอยู่ประมาณพันพันถึงพันหน่อยหน่อยเราก็สิได้สองพันถึงสองพันกว่า
อืม อืม
เราก็สิได้มีกำไรอยู่คอกคอกละพันจั่งซี้แหม
อืม ครับ ๆ ก็บ่ยากเนาะแม่เนาะ การเลี้ยงดูเราก็แค่ให้น้ำให้อาหารเขา
ค่ะดูแลน้ำให้อาหารให้เขา
อ่า ผมลืมถามอาหารนี่เป็นอาหารเป็นแบบประเภทใดครับ อาหารที่ที่เห็นเนี่ย
อาหารสำเร็จรูปค่ะ อา
เป็น
เป็นอาหารจิ้งหรีดค่ะ เป็นสำเร็จรูปค่ะเราเราบ่ได้
อาหารจิ้งหรีด อ๋อเดี๋ยวนะครับ
เราบ่ได้มาผสมเองคือเอาสำเร็จรูปมา
เดี๋ยวขอไปเบิ่งอาหารจิ้งหรีด
เป็นอาหารสำเร็จรูปทั่วไปแล้ว
อ๋อเป็นอาหารจิ้งหรีดโดยเฉพาะนะครับอืม
ค่ะแล้วแต่เราสิมักยี่ห้อใดเพิ่นก็มีหลายยี่ห้อ
อื ม ครับผม
แล้วแต่เราสิเลี้ยงยี่ห้อใด
อันนี้แม่ใช้แต่ยี่ห้อนี้แม่นบ่ครับนี่ รึว่าเปลี่ยนเรื่อยเรื่อย
แต่กี้แม่ที่แรกนี่แม่ใช้ยี่ห้อนี้
อืม ครับผม
บัดทีนี้มันขึ้นเรื่อยเรื่อยแหมแม่เลย
อ๋อราคาแพงขึ้นก็เลยเปลี่ยนจั่งซี้
ก็เลยเริ่มมาเปลี่ยนใช้ยี่ห้อนี้อันนี้เพิ่งสิเพิ่งสิเปลี่ยนมา
อืม
เพิ่งสิเปลี่ยนมาให้คอกนี้เลยเลยลองอั่นเปลี่ยนเบิ่งคอกนี้อันนี้เดิมเริ่มแรกแม่ซื้ออั่นเลี้ยงใหม่นั่นมันสองร้อยมันสี่ร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
บัดทีนี้ก็มาขึ้นมาขึ้นแปดสิบเดี๋ยวนี้มาขึ้นห้าร้อย
อืม
ก็เลยว่าโอ๊ยมันก็แฮ่งอั่นเลี้ยงยากช่วงหน้าหนาวนี่จิ้งหรีดก็แฮ่งบ่ใหญ่เปลืองต้นทุนหลายพอดีอั่นร้านค้าเพิ่นก็เลยว่ามาลองตัวนี้เบิ่งข้อยก็เคยเลี้ยงอยู่เพิ่นว่า ตัวนี้อั่นสี่ร้อยหกสิบ
อ๋อครับ
ก็เลยเอานำเพิ่นมาเลี้ยงเบิ่ง
คันบกแหน่จักหน่อยเราก็เติมจั่งซี้แม่นบ่ครับ
ค่ะ
อืม อันนี้เป็นรางน้ำเขาเนาะเขาอืม
เป็นรางน้ำเขา
เอาใส่ดินปลูก อ่า ดิน ดินปลูกต้นไม้
ดินปลูกต้นไม้เรานี่ล่ะค่ะมันชุ่มชื้น
ให้ชุ่มชุ่มเขาก็สิมาดูดกินของเขาเองนะครับ
เราก็เติมน้ำให้เขายามตอนเช้าตอนแลง
อืม
คุณยายไปไหนนะคุณใส่กระบอกฉีดแม่ก็ค่อยเอาใส่จั่งซี้ล่ะ
อ๋อ
ค่ะพอ
เอาน้ำพรมเขาเฮ็ดหยังแม่
น้ำพรมเพื่อว่าเขาก็ไปเกาะดูดกินอยู่กับกับดินล่ะค่ะ
อ๋อ เอาใส่ดินนะครับ แต่ว่าที่จริงเขาใช้
ค่ะ
ใช้สเปรย์ฉีดแม่นบ่ครับแม่
ใช้สเปรย์ฉีดแต่ว่าแม่ก็เฮ็ดง่ายๆคือเราสะดวกอันใดก็เฮ็ดจั่งซั้นไปได้ไหมคะ
อ๋อ เฮ็ด เฮ็ดเบิ่งใหม่ดูแม่ แบบนี้ มันลงพอดีอยู่แม่นบ่
<laughs> เราก็ เราก็เราก็กะเบิ่งมันก็อั่น
อ๋อ
ถ้าหั้นนั้นเราก็เปิดฝา
อืม
แต่ว่าแม่บ่อยากเปิดแม่ก็เลย
อ๋อ มันก็สอดอยู่นะครับผ้าดาง
ค่ะมันก็ซอดมันเป็นผ้านี่เรามันก็ซอด
ครับผม
ค่ะเราก็พรมเพราะมันชุ่มๆเรารู้จักว่ามันชุ่มแล้วเพราะว่าช่วงนี้สิให้ให้เปียกบ่ได้แหมว่าเพิ่นสิตายเพิ่นสิไปตกลงแล้วเพิ่นเพิ่นลอยบ่ทันเป็นแหมเพิ่นยังตัว
อืม ครับผม
ตัวน้อยอ่อนแออยู่เราก็ให้พอชุ่มๆค่ะ
อืม โอเคครับ อยู่ในโอ่งนี่ล่ะครับแม่
ทีนี้โอ่งไอ้ตะกี้เคยเลี้ยงใส่โอ่งบัดทีนี้เสียดายไข่มันเสียดายไข่อั่นเราอั่นเพาะมันออกหลายโพดจั่งซี้นะ
อ๋อ อ๋อครับ
ก็เลยยกออกมาใส่โอ่ง
อ๋อ เราก็ อั่น มันมันอั่งซี้บ่ครับอืม
ค่ะ มันอั่ง สิเอาไปถิ้มก็เสียดายเราก็เคยเลี้ยงใส่โอ่งอยู่เราก็มาเลี้ยงใส่เบิ่งนำแม่
อ๋อ ครับสามารถเลี้ยงใส่โอ่งก็ได้
มันมันก็ได้ได้ ก็
ครับ
สำหรับว่าสิเลี้ยงกินโอ้เลี้ยงลองเบิ่งสิก็ทดลองเบิ่งจักเรามีโอ่งรึมีอั่นถังน้ำเราแหม
อืมครับ
เราก็เอามาทดลองเลี้ยงก็ได้
ๆ อืม
ถ้ามันประสบความสำเร็จเราก็จั่งลงทุนแบบนี้ก็ได้อันนี้ก็เห็นเห็นเขาเจ้าเลี้ยงแล้วมันก็พอได้อยากได้กินอยู่ก็เลยว่า
อืมครับ
เราสั่งเขามาโลดเพราะว่าก็แม่ก็เคยเลี้ยงอยู่แต่กี้เลี้ยง
อ๋อ
แต่สมัยอั่นหลายหลายปีพู้นล่ะแต่บ่ทันมีเด็กน้อยแม่ก็เคยเลี้ยงอยู่หั้นบ่ได้เลี้ยงหลายจั่งซี้
อ๋อ ครับๆ
ก็เลี้ยงใส่โอ่งนี่ล่ะแต่กี้ก็ได้
อืม บะ
บัดนี้พอมีหลานมีหยังยากเข้ามาก็เลยเซาเลี้ยง
อืม บัดนี้พอหลานใหญ่ก็เลยได้มาเลี้ยงอีกรอบหนึ่ง
หลานใหญ่ก็เลยอยากมาเลี้ยง <laughs>
อ๋อครับ บัดทีนี้แม่ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจเนี่ย เรา เราสามารถติดต่อผู้ใดได้รึครับ อยากเลี้ยงนำจั่งซี้แหม
อยากเลี้ยงอ๋อติดต่อแม่ก็ได้อยากมาเบิ่งอยากมาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้มาเบิ่งนำก็ได้ค่ะ
อืม อ๋อ ครับ ๆ
ก็ยินดีสิอั่นสิบอก
อ๋อ ให้คำแนะนำเนาะครับเนาะ
ให้คำแนะนำว่าเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้ล่ะเพราะว่ามันมันสิยากนำการหน้าฝนเท่านั้นล่ะโรงเรือนเรา
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ครับ ก็มื้อนี้นะครับก็ได้ความรู้พอสมควรอยู่ คันแม่นคือฟังนี่ก็สามารถเลี้ยงได้เลยแหละนะครับ
สามารถไปต่อยอดได้ถ้าผู้ใดมีพื้นที่เลี้ยงหลายหลายก็สามารถเฮ็ดเป็นจักเป็นกิจการได้
ครับ เพราะว่าอาหารจิ้งหรีด อาหารแมลงทอดนี่ผมก็มักกิน <chuckles> นะครับ
<laughs> ค่ะตามที่แม่ไปขายก็ลูกค้าก็ตอบโจทย์ดีอยู่ชาวบ้านเราก็กินดีอยู่
อืม ครับผม ครับ อ่า สำหรับมื้อนี้ก็พาได้มาชมนะครับ อ่า การเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับของแม่ ครอบครัวแม่เพ็ญนะครับ เป็นธุรกิจย่อมเยาของครัวเรือนนะครับ ก็เลี้ยงบ่ บ่ บ่หลายเดือนครับก็คืนทุนนะครับ ครับ สำหรับท่านใดมักก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลก์ กดแชร์เหมือนเดิมนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณแม่เพ็ญนะครับที่ให้ความ อ่า ให้ ให้ข้อมูลนะครับในการเลี้ยงจิ้งหรีดครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ